สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับอัญญาบอนสี อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยเจ็ดสิบ แม่ค้ามีไม้กระถางสี่นิ้วนำมาแบ่งปัน นำมาให้กับคุณลูกค้าได้ทำการคัดเลือกอีกเช่นเคยนะคะ ทั้งหมดของ อี พี นี้แม่ค้าขออนุญาตจำหน่ายในส่วนของไม้กระถางสี่นิ้ว ซึ่งจะเป็นหนุมานประสานกายทั้ง อี พี นะคะ เราจะส่งแบบครอบแก้วแพ็คลงกล่องกระดาษ ใช้ขนส่งโดยไปรษณีย์ไทย อย่างที่แม่ค้าเคยนะคะ พาเที่ยวชมในส่วนของหนุมานประสานกายของทางสวนอัญญาบอนสีนะคะ ในหลาย อี พี เนาะมีการแทรกให้เป็นระยะอาจจะยังไม่ค่อยนะคะ เห็นทางอัญญาบอนสีได้ทำการแบ่งปันไม้กระถางสี่นิ้วสักเท่าไหร่ เนื่องจากว่าตอนนี้เรายังคงเร่งทำจำนวนอยู่นะคะ ในส่วนของการจับจองหรือว่าการจำหน่ายหน้าร้านเอง หนุมานประสานกายก็ถือว่าเป็นไม้ที่ยังได้รับความนิยม หลายๆท่านยังคงสะสมยังคงตามหาอยู่ เราเลยมีจำนวนที่ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของคุณลูกค้าหลายๆท่าน ก็อาจจะมีแทรกให้บ้างนานๆครั้งนะคะ ในส่วนของ อี พี นี้หลายท่านสอบถามมา เราเลยคัดเลือกหน้าไม้ เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้ทำการคัดเลือกไปสะสมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นต้นแม่พันธุ์ของหนุมานประสานกาย สวนอัญญาบอนสี เราขยายพันธุ์แล้วก็ทำจำนวนนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่สาม เรากำลังจำหน่ายอยู่นะคะ ที่หน้าร้านจะเป็นรุ่นลูกในรุ่นที่สี่อยู่นะคะ ลักษณะพิเศษจะเป็นใบกลมแข็งแล้วก็หนาค่ะ เลี้ยงง่ายโตไว เลี้ยงในตู้เขาก็สวย เลี้ยงนอกตู้ก็สามารถทำได้นะคะ เนื่องจากว่าเราเคยทดลองแล้วก็ทำการเลี้ยงมาแล้ว ทั้งหมดที่แม่ค้าพาชมอยู่นี้นะคะ หนึ่งตู้นี่เป็นไซส์ตั้งแม่อยู่ไม้แยกหน่อออกมา การแยกหน่อของเขาข้อดีก็คือปลูกนะคะ แป๊บเดียวเขาก็จะเริ่มให้หน่อเพิ่มแล้วก็แทรกขึ้นมาเป็นระยะนะคะ ตู้นี้ก็อยู่ราวๆหนึ่งร้อยสามกระถาง แต่แม่ค้าก็จะนับรวมๆกันที่หนึ่งร้อยกระถางเพื่อที่จะได้ลงตัวนะคะ แบบนี้ก็ขยายไปเรื่อยๆนะ อันนี้เราก็เพิ่งแยกหน่อเข้าไป ก็จะเริ่มมีหน่อนะคะ เริ่มให้หน่อมาเรื่อยๆนะคะ ด้านในก็จะมีแล้ว แยกหน่อมาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน เขาก็จะเริ่มให้ลูกเพิ่ม ให้หน่อเพิ่ม อันนี้ข้อดีของไม้หน่อนะคะ ในส่วนของไม้ผ่าชิ้นเอง อี พี นี้ก็ทำการคัดเลือกมาให้เลือกเป็นกรณีพิเศษ สนใจไม้กระถางไหน หมายเลขไหนลำดับที่เท่าไหร่ก็แจ้งมาได้ที่คุณพ่อค้าที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เบอร์นี้จะเป็นทั้งเบอร์โทร และก็จะเป็นทั้งไลน์สามารถทักทายสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมขอดูหน้าไม้ขอเลือกหน้าไม้กันได้นะคะ ช่วงนี้อัญญาบอนสีงานค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะ บางทีโทรมาแล้วไลน์มาแล้ว คุณพ่อค้ายังไม่ได้รับ หรือว่ายังไม่ได้เปิดอ่านนะคะ ก็ต้องขออภัยคุณลูกค้าหลายๆท่านด้วย หากกรณีที่ว่างนะคะ หรือว่าเคลียร์งานในส่วนของหน้าร้านเสร็จเรียบร้อย หรือว่าคุณลูกค้าท่านอื่นเสร็จเรียบร้อย เราจะรีบติดต่อกลับโดยทันทีนะคะ กรณีอ่านไลน์บางครั้งคือทักข้อความมา เราก็จะรู้นะคะว่าคุณลูกค้ามีการทักข้อความมา แต่ที่ยังไม่เปิดอ่าน เนื่องจากว่าในแต่ละวันมีคุณลูกค้าทักข้อความมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะ กรณีเปิดอ่านนั่นหมายถึงเราพร้อมที่จะตอบคุณลูกค้าในแต่ละท่านแล้ว เปิดอ่านแล้วยังไม่ได้ตอบหรือว่าเปิดอ่านแล้วไปทำงานอย่างอื่นนะคะ บางทีก็อาจจะลืมหรือว่าละเลยนะคะ กลับมาหาอีกอีกครั้งหนึ่งก็ไม่เจอแล้วเราเลย หลังๆมานะคะ ก็ยังไม่ได้ทำการเปิดอ่านโดยทันที อาจจะเปิดอ่านต่อเมื่อที่เราพร้อมที่จะนะคะ คุยกับคุณลูกค้าในแต่ละท่าน ยังไงเบื้องต้นก็ต้องกราบขออภัยเอาไว้ด้วยนะคะ กรณีไม้ล้างรากที่ทางเราได้ลงไปก่อนหน้านี้ ขอบคุณหลายๆท่านที่นะคะ ให้ความสนใจหรือว่าทำการออเดอร์มาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะ เคลียร์ตู้เราใช้เวลา แพ็คอยู่สามวันนะคะ เดี๋ยวยังไงพอเราเคลียร์ตู้เสร็จขอเช็คจำนวนนะคะ เราจะมีลง อี พี ล้างรากนะคะ รอบที่สองให้อีกครั้งหนึ่งก็อาจจะมี ไม้สายพันธุ์อื่นแทรกเข้ามาให้อีกด้วยนะคะ ส่วนนี้เดี๋ยวเรา ขอเช็คจำนวนแล้วก็ดูในเรื่องของขนาดนะคะ กันอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวยังไง อี พี ล้างราก อี พี สอง เราจะลงให้ในเร็วๆนี้ นะคะ อัญญาบอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ อยู่โซนพื้นที่ภาคอีสาน คุณลูกค้าที่อยู่ภาคอีสานจะได้รับต้นไม้ หนึ่งถึงสอง วัน กรณีภาคเหนือภาคกลางจะได้รับต้นไม้ สองถึงสาม วัน กรณีภาคใต้หรือว่าพื้นที่ห่างไกลก็อาจจะต้องรอต้นไม้นะคะ สามถึงห้า วันเนิ่นนานเกินกว่าที่แม่ค้าแจ้ง รีบแจ้งกลับมาที่อัญญาบอนสีได้เลย เราจะทำการทวงถามแล้วก็ติดตามสถานะนะคะ ในเรื่องของการจะส่งให้อีกครั้งหนึ่งในแต่ละวันก็จะมีคุณลูกค้าแวะเวียนกันเข้ามา ช่วงเวลาที่เราถ่ายคลิปนี่ก็จะเป็นช่วง ราวๆหกโมงเย็นนะคะ ก็ยังคงมีคุณลูกค้าแวะเข้ามาดูต้นไม้อยู่เรื่อยๆ บางวันเนี่ยคุณลูกค้าอยู่กับเราจนถึง สองสาม ทุ่มกันเลยทีเดียวนะคะ ยังไง ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เช่นเคยก่อนการไปดูหน้าไม้แม่ค้าขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของค่าจัดส่ง กรณีค่าจัดส่งแบบโอน เหมาเหมาจะทำการสั่งซื้อกี่กระถาง มีค่าจัดส่งที่ห้าสิบบาท กรณีเก็บเงินปลายทาง เหมาเหมาจะทำการสั่งซื้อกี่กระถาง จะมีค่าจัดส่งที่เจ็ดสิบบาท แต่ละ อี พี สามารถรวมกันได้นะคะ ลูกไม้ ไม้ผ่า หรือว่าไม้ในแต่ละสายพันธุ์นะคะ ไม้ล่างรากพวกนี้เรารวมกันได้หมดเลยนะคะ เราคิดค่าจัดส่งแบบเหมาเหมาต่อหนึ่งรอบการจัดส่งเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ราวๆหกโมงเย็นนะคะ ถ้าถ่ายตอนกลางวันหรือว่าแสงดีๆสีเขาจะสดแล้วก็สวยมากๆนะคะ เป็นสายพันธุ์ที่สีสดสวยนะคะ ใบกลมๆนะใบหนา ก้านใบแข็งแรงเลี้ยงง่ายโตไวนะคะ เลี้ยงในตู้ก็ได้ สะดวกแบบนอกตู้ อันนี้ก็เลี้ยงได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวยังไง แม่ค้าพาไปดูหน้าไม้ในแต่ละกระถาง ชอบกระถางไหนนะคะ ชอบเรทราคาเท่าไหร่ก็สามารถเลือกกันไปได้เลย อี พี นี้เป็นหนุมานประสานกายทั้ง อี พี ไปดูหน้าไม้กันเลยจ้า อี พี นี้เรามีให้คุณลูกค้าได้ทำการคัดเลือกอยู่ที่ สี่สิบห้า กระถาง ชอบหมายเลขไหนนะคะ ชอบหน้าไม้ประมาณไหนก็สามารถจับจองมาได้ นะที่เห็นอยู่ก็จะเป็นหนุมานประสานกายกระถางที่หนึ่งนะคะ อยู่ในส่วนของกระถางสี่นิ้ว แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ป้ายสวยๆทุกใบนะคะ แบบนี้ป้ายสวยทุกใบเลย ใบกลมนะ หลอดไม้นะคะ นี่หลอดไม้ของเขาก็ป้ายสวยชัดมากๆเช่นกันนะคะ ให้ดูขนาดเนาะ กระถางที่หนึ่งแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละสามร้อยบาทจ้ะ หนุมานประสานกายป้ายสวยๆทุกใบนะคะ กระถางนี้กระถางที่สอง แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูเฉดสี นี่เลย ป้ายสวยทุกใบนะคะ อันนี้ ลักษณะใบเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่าไม่มีผลต่อการเจริญเติบโต ให้ดูความสวยให้ดูทรง ให้ดูความป้ายของเขานะคะ กระถางนี้กระถางที่สองในราคาสามร้อยบาทจ้ะ หนุมานประสานกายกระถางที่สามนะคะ แม่ค้าให้ดูการป้าย ใบนี้มีตำหนินะคะ ไม่เป็นอุปสรรคต่อการเจริญเติบโตนะคะ ให้ดูขนาด อยู่ในส่วนของกระถางสี่นิ้ว นะคะ ไม้ชุดนี้แม่ค้าเอาออกมาไว้นอกตู้นะคะ ประมาณราวเกินหนึ่งอาทิตย์ได้แล้วนะคะ ให้ดูการป้าย ป้ายสวยทุกใบนะคะ ป้ายสวยทุกใบ อาจจะมีตำหนิบ้างนะคะ เนื่องจากว่าเราเอาไว้นอกตู้กันนะคะ ให้ไม้เขายิ่งแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่เลย ให้ดูกระถางที่สามในราคาสามร้อยบาทจ้า หนุมานประสานกายกระถางที่สี่นะคะแม่ค้าให้ดูการป้าย หลอดใหม่นะคะ นี่เลย ให้ดูไซส์ กระถางที่สี่ในราคาสามร้อยบาทจ้ะ หนุมานประสานกายกระถางที่ห้าจ้ะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูการป้าย ป้ายสวยๆนะคะเลี้ยงง่ายโตไวแน่นอนนะคะเนื่องจากว่าแม่ค้าได้ทำการขยายพันธุ์ทำจำนวนมาหลายรุ่นมากๆแล้วนะคะเป็นไม้ ประจำสวนเลยก็ว่าได้นะคะเป็นที่ต้องการของท้องตลาดเป็นที่ต้องการของหลายๆท่านนะคะยังคงสะสมแล้วก็ตามหากันอยู่ ให้ดูขนาดนะคะต้นโตมากๆเปลี่ยนไซส์กระถางได้แล้วกระถางที่ห้า ในราคาสามร้อยบาทจ้ะ หนุมานประสานกายกระถางที่หกจ้ะ ให้ดูนะคะลักษณะ การป้ายของเขาป้ายสวยทุกใบ อันนี้หลอดใหม่นะคะ ป้ายมาแล้วเนาะหลอดใหม่ประมาณนี้นะคะกระถางที่หกในราคาสามร้อยบาทจ้ะ หนุมานประสานกายกระถางที่เจ็ดนะคะแม่ค้าให้ดู การป้ายของเขาให้ดูหน้าไม้อาจจะมีคราบขาวๆนะคะอันนี้เป็นคราบน้ำเนาะ นี่เลยนะคะเนื่องจากว่าอัญญาบอนสีใช้น้ำบาดาลในการรดต้นไม้นะคะเราเอาออกมาไว้นอกตู้ก็อาจจะมีคราบน้ำหลงเหลือบ้างมีตำหนิบ้างนะคะมี ฝุ่นมีโคลนบ้างนะคะอันนี้จะเป็นเม็ด โคลนบ้างเนาะลักษณะใบนะคะอันนี้ใบ มันเป็นของเขาลักษณะใบนี้นะคะเป็นแบบนี้อยู่แล้วเนาะ นี่อันนี้หลอดใหม่ไม่ใช่ไม่เชิงหลอดใหม่นะคะใกล้กลางแล้วเนาะนี่เลยนะคะใบสวยๆแบบนี้กระถางนี้กระถางที่เจ็ด ในราคากระถางละสามร้อยบาทจ้ะ หนุมานประสานกายกระถางที่แปดนะคะให้ดูการป้าย มีทั้งหมดห้าใบนะคะใบที่ห้านี้เริ่มกลางมาแล้วนะคะเห็นว่าป้ายสวยเช่นกันนะคะ นี่ กระถางที่แปดในราคาสามร้อยบาทจ้ะ หนุมานประสานกายนะคะป้ายสวยๆแบบนี้ กระถางนี้กระถางที่เก้า ให้ดูไซส์นะคะอยู่ในส่วนของกระถางสี่นิ้วกระถางที่เก้าในราคาสามร้อยบาทจ้ะ มาต่อกันที่กระถางนี้นะคะกระถางที่สิบกระถางที่สิบแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูการป้ายนะคะ นี่ ป้ายสวยๆทุกใบ กระถางที่สิบในราคาสองร้อยห้าสิบบาทจ้า หนุมานประสานกายกระถางที่สิบเอ็ดจ้ะ แม่ค้าให้ดูการป้ายนะมีตำหนิบ้างนะคะไม่เป็นอุปสรรคต่อการเจริญเติบโตเนาะกรณีที่คุณลูกค้าจะทำการเปลี่ยนกระถางเป็นกระถางแปดนิ้วแม่ค้าขออนุญาตนะคะเน้นย้ำให้ทำการพักฟื้นต้นไม้ไว้ที่บ้านคุณลูกค้าอย่างต่ำสักสามวันให้เขาปรับเข้าสู่สภาพภูมิอากาศแต่ละพื้นที่นะคะเนื่องจากว่าอัญญาบอนสีอยู่ที่ ภาคอีสานนะคะก็อาจจะมีร้อนระอุร้อนอบอ้าวนะคะบางทีช่วงนี้ก็อาจจะมีฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะคะยังไงก็อย่าลืมพักต้นไม้เอาไว้ที่บ้านคุณลูกค้าก่อนนะคะก่อนทำการปรับเปลี่ยนไซส์กระถางเขาจะได้ไม่สะดุดนะคะให้เขาปรับตัวสักระยะนะคะกระถางนี้หมายเลขที่สิบเอ็ด ป้ายสวยทุกใบนะคะ ในราคาสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นหนุมานประสานกายกระถางที่สิบสองนะคะให้ดูป้ายของเขา ป้ายสวยทุกใบเช่นกันนะคะ ในราคากระถางละสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางที่สิบสามให้ดูลักษณะการป้ายนะคะป้ายสวยทุกใบ ใบกลมๆนะ ให้ดูขนาดอยู่ในส่วนของกระถางสี่นิ้วเราจัดส่งทั้งกระถางแพ็คแบบครอบแก้วลงกล่องกระดาษใช้ขนส่งไปรษณีย์ไทยทำการจัดส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ หมายเลขที่สิบสามในราคาสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สิบสี่จ้ะให้ดูหน้าไม้นะคะให้ดูการป้าย ป้ายสวยๆแบบนี้เลยกระถางที่สิบสี่ในราคาสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ หนุมานประสานกายกระถางที่สิบห้าจ้ะให้ดูการป้ายนะคะ สวยๆแบบนี้ ใบกลมๆกระถางที่สิบห้าในราคาสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สิบหกจ้ะ แม่ค้าให้ดูนะคะการป้ายของเขา กระถางที่สิบหกในราคาสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดค่ะ ให้ดูการป้ายนะคะป้ายสวยทุกใบให้ดูหลอดใหม่นะคะหลอดใหม่ก็ป้ายมาแล้ว หมายเลขที่สิบเจ็ดในราคาสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สิบเก้าค่ะ ให้ดูลักษณะ นะคะการป้าย ใบกลมๆนะคะป้ายสวยทุกใบกระถางที่สิบแปดในราคาสองร้อยห้าสิบบาทจ้า กระถางนี้หมายเลขที่สิบเก้าจ้ะ ให้ดูสีนะคะให้ดูการป้ายของเขา หมายเลขที่สิบเก้าในราคาสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบจ้ะ แม่ค้าให้ดูการป้ายนะคะป้ายสวยทุกใบจะอยู่ในส่วนของกระถางสี่นิ้วหมายเลขที่ยี่สิบแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละสองร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะ ค่ะให้ดูกันป้ายนะคะ หลอดใหม่กำลังมานะคะหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดในราคาสองร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบสองจ้ะค่ะป้ายสวยทุกใบ ในราคาสองร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบสามนะคะแม่ค้าให้ดูการป้ายให้ดูขนาดนะคะ กระถางที่ยี่สิบสาม แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะ กระถางที่ยี่สิบสี่นะคะป้ายสวยทุกใบเช่นกันอยู่ในส่วนของกระถางสี่นิ้วแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบห้าจ้ะให้ดูการป้ายนะคะ พิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอสนใจกระถางไหนหมายเลขไหนก็เช่นเคยนะคะจดหมายเลขแจ้งมาได้ที่คุณพ่อค้าที่เบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้าเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งไลน์สามารถสอบถามรายละเอียด เพิ่มเติมได้ที่คุณพ่อค้าได้เลยนะคะหมายเลขที่ยี่สิบห้าในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบหกจ้ะในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ให้ดูการป้ายป้ายสวยๆใบกลมๆ ในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบแปดจ้ะให้ดูลักษณะการป้ายของเขานะคะป้ายสวยทุกใบหมายเลขที่ยี่สิบแปดจ้า กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบเก้าจ้ะ ให้ดูเฉดสีนะคะให้ดูการป้ายป้ายสวยๆทุกใบเช่นกันหมายเลขที่ยี่สิบเก้าจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบค่ะให้ดูการป้ายนะคะ หมายเลขที่สามสิบจ้า กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะ ค่ะให้ดูการป้ายของเขานะคะ ป้ายสวยนะคะอันนี้คือ ถ้าเขียวเยอะเนี่ยคือเขาจะโตเร็วมากๆนะคะแต่ก็ไม่ได้หลุดป้ายเนาะป้ายทุกใบนะคะหลอดใหม่มาก็ป้ายแล้ว กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบเอ็ดจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบสองจ้ะให้ดูการป้ายนะคะป้ายแบบนี้หลอดใหม่ก็ป้ายมาแล้วนะคะ หมายเลขที่สามสิบสองจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบสามค่ะ ให้ดูการป้ายของเขา อันนี้เป็นหลอดใหม่นะคะกำลังเริ่มกลางเนาะความป้ายมาให้เห็นแล้วหมายเลขที่สามสิบสามจ้า กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบสี่จ้ะ ประมาณนี้เนาะ กระถางที่สามสิบสี่ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบห้าจ้ะ ใบจะแข็งใบจะหนามากนะคะ กระถางที่สามสิบห้าจ้า กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบหกจ้ะให้ดูหน้าไม้นะคะ นี่เลยให้ดูการป้ายสามใบกับอีกหนึ่งหลอดนะคะหมายเลขที่สามสิบหกจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบเจ็ดค่ะใบกลมๆนะคะการป้ายจะประมาณนี้เนาะหมายเลขที่สามสิบเจ็ดค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบแปดจ้ะให้ดูการป้ายนะคะอยู่ในส่วนของกระถางสี่นิ้วหมายเลขที่สามสิบแปดค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบเก้าจ้ะให้ดูหน้าไม้ ให้ดูหน้าไม้นะคะให้ดูการป้ายหมายเลขที่สามสิบเก้าจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบค่ะ ค่ะให้ดูหน้าไม้เนาะ ประมาณนี้หมายเลขที่สี่สิบจ้า กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบเอ็ดจ้ะ ในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะหมายเลขที่สี่สิบเอ็ดจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบสองค่ะให้ดูการป้ายนะคะ นี่เลยหมายเลขที่สี่สิบสองจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบสามค่ะให้ดูการป้ายของเขานะคะ ประมาณนี้เลย หมายเลขที่สี่สิบสามจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบสี่ค่ะนะคะให้ดูการป้ายเนาะป้ายสวยๆทุกใบนะคะหมายเลขที่สี่สิบสี่จ้า กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบห้าจ้ะ ให้ดูการป้ายสวยๆนะคะ อี พี นี้แม่ค้าก็ต้องขออนุญาตจบการนำเสนอนะคะเอาไว้แต่เพียงเท่านี้หนุมานประสานกายเป็นบอนสีที่นะคะใบกลมใบแข็งแรงเป็นบอนสีที่เลี้ยงง่ายโตไวนะคะเลี้ยงไปนี่เขาโตเร็วมากๆจากประสบการณ์ที่แม่ค้าเคยเลี้ยงหนุมานประสานกายชุดนี้มานะคะเลี้ยงตัวนี้มาเนาะ นี่เลยนะคะหน้าไม้ประมาณนี้เป็นลักษณะประสานกายใบกลมใบหนาป้ายสวยใบมันเงานะคะ ก็ต้องขออนุญาตนะคะจบการนำเสนอ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะพามาดูบรรยากาศหน้าร้านตอนเย็นๆค่ำๆนะคะนี่จะประมาณนี้เนาะมีรถวิ่งอยู่ตลอดเวลานะคะเสียงดังกันทั้งวันทั้งคืนเลยก็ว่าได้มีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงเดินทางก็ขอให้ถึงจุดมุ่งหมายโดยสวัสดิภาพนะคะมีความสุขสนุกในทุกๆวันอัญญาบอนสีก็ต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า